ในคลิปนี้จะเป็นเฉลยการบ้านนะคะ เริ่มที่ข้อ 6 เลย แน่นอนอย่างแรกที่เราต้องมองหาก็คือประธานนั่นเองคำแรกใช้คำว่า your นะคะ ต่อไปคือคำว่า puppy ลูกหมาค่ะ ได้ประธานแล้วนะคะ subject ตัวต่อไปที่ต้องมองหาก็คือ frequency adverb นั่นเอง seldom นะคะ ความหมายของ seldom ก็คือแทบจะไม่นะคะ ต่อไปค่ะให้มองหา verb นะคะ ข้อนี้ใช้ goes นะคะ มีการเติม es ด้วยนะ เพราะว่าประธานมีคนเดียวนะคะ และสุดท้ายคือคำว่า jogging ค่ะ jogging เป็นส่วนของ object หรือ modifier นะคะ เป็นส่วนขยายประโยคนะ ประโยคข้อที่ 6 จะได้ว่า your puppy seldom goes jogging มาดูที่ข้อที่ 7 เลยค่ะ หาประธานก่อนนะ ประธานข้อ 7 คือ ปราชัยนั่นเอง เป็นส่วนของ subject นะคะ ใช้ไปแล้ว 1 คำ ตัวถัดมาที่ต้องมองหานะคะก็คือ frequency adverb นั่นเอง ข้อนี้ใช้อะไรเนาะ occasionally นะคะ ข้อที่ 7 ใช้ไปแล้ว 2 คำ ถัดมามาดูส่วนของ verb ค่ะ ข้อนี้ใช้ verb ว่าอะไรดี ใช้คำว่า drives นะคะ แปลว่าขับขี่นะ ถัดมาตามด้วยอะไรคะ เหลืออยู่ 2 คำแล้ว เอาคำว่า his มาก่อนนะคะ และสุดท้ายเอาคำว่า car มานะคะ ข้อนี้จดผิดนิดนึงนะ คำว่า his car เป็นส่วนของ object หรือ modifier ในการขยายประโยคนะคะ ข้อที่ 7 จะได้ประโยคว่า ปราชัย occasionally drives his car มาดูที่ข้อที่ 8 นะคะ หาประธานก่อน ประธานชื่อเบลนั่นเอง โอเค ใช้ไปแล้ว 1 คำ ถัดมาดูที่ frequency adverb ค่ะ ข้อนี้เลือก generally นะ ตามด้วย verb ค่ะ อ่านว่า fixes และคำสุดท้ายในโจทย์นี้คือ her laptop สรุปส่วนประกอบในข้อ 8 นะคะ subject คือ Bell frequency adverb ข้อนี้คือ generally verb คือ fixes และ object หรือส่วน modifier คือ her laptop เป็น Bell generally fixes her laptop มาถึงข้อที่ 9 แล้วมองหาประธานก่อนเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วย my ตามด้วย twin แฝดของฉันนั่นเอง คำถัดมาคือ usually นะคะ แปลว่าโดยปกตินะคะ ถัดมาให้เลือก verb ค่ะ คือคำว่า plays สุดท้ายคือคำว่า drum นะคะสำหรับข้อที่ 9 subject คือ my twin นะคะ ในส่วนของ frequency adverb คือคำว่า usually verb คือคำว่า plays ส่วน object หรือ modifier คือคำว่า drum นะคะ ประโยคข้อที่ 9 แปลว่า แฝดของฉันมักจะเล่นกลองเป็นประจำ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ มองหาพิมพ์ใหญ่ก่อนเลย ขึ้นต้นด้วย the นะ ตามด้วยคำว่า Sun ได้ the sun แล้วนะคะ Frequency adverb ข้อนี้เลือกคำว่า always verb ในข้อนี้คือ rises นะคะ เหลือคำว่า in กับ the east แล้วเลือกคำไหนก่อนดีคะ เลือกคำว่า in ก่อนนะคะ แล้วตามด้วย the east the east ความหมายก็คือทิศตะวันออก ส่วนประกอบของข้อที่ 10 มีดังนี้ค่ะ subject คือ the sun frequency adverb ข้อนี้คือคำว่า always แปลว่าสม่ำเสมอ rises มี s นะคะ เพราะว่าประธานมีหนึ่งเดียวก็คือ the sun ในส่วนของ object หรือ modifier ข้อนี้คือ in the east นะคะ ความหมายของข้อที่ 10 ก็คือ พระอาทิตย์มักจะขึ้นทางทิศตะวันออกเสมอ